สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดช่วยกันส่งเสียงต่อเราชนะอีกสามเดือนผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมองว่ามาตรการต่างๆควรขับเคลื่อนทันทีตั้งแต่ไตรมาสที่สองส่วนหนึ่งของภาคธุรกิจที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้ไปสำรวจมามาตรการคนละครึ่งยังเป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นรายได้และเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจได้ดีเพราะช่วยลดสินค้าการใช้จ่ายให้ประชาชนถึงร้อยละห้าสิบส่วนมาตรการแจก e-voucher ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อวันมองว่ายังไม่จูงใจเท่าที่ควรโดยอาจจะนำช็อปดีมีคืนกลับมาอีกครั้งเพื่อจูงใจกลุ่มประชาชนที่อยู่ในฐานะภาษีร้อยละยี่สิบพร้อมกันนี้ยังมองว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่เข้าสู่สภาวะถดถอยมีแต่น้อยก็น้อยมากแค่ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ เท่านั้นเนื่องจากรัฐมีมาตรการกระตุ้นเร่งการเร่งฉีดวัคซีนที่จะช่วยได้จึงมีเสียงมากมายจากประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เรียกร้องให้ต่อเราชนะเพิ่มอีกสามเดือนเพราะสถานการณ์โควิดยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นโดยประชาชนส่วนใหญ่ขอเงินเป็นเงินสดจะง่ายกว่าเพราะแบบเก่าใช้งานยากสมัครยากแอปล่มบ่อยอย่างไรก็ตามมีโพลหลายสำนักและโพลสอบถามตามกลุ่มต่างๆประชาชนเกือบทั้งหมดเห็นว่าถ้าขอเงินสดและเพิ่มเราชนะอีกสามเดือนจะดีกว่าไหมขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ